อืมอยู่นิ่งๆ เป็นเด็กดีนะไอ้หนู อุ้ย เอ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยเท่อะนี่แล้วก็คลิกตีธรรมดา สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลย ก็กลับมาพบกับ Cha เย็นในเกม ARK SURVIVAL EVOLVED วันนี้เนี่ย Cha เย็นก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาจับไอ้เจ้าตัวหนึ่งซึ่งเอ่อ Cha เย็นลืมชื่อไปแล้วนะทุกคนว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวขอขึ้นไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน นี่นะทุกคนมันเป็นตัวที่อยู่ข้างล่าง เออขอดูชื่อแป๊บ น่าจะชื่อ ไม่รู้ <laughs> โอเคเป็นเอาเป็นว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับล็อกเด็กนะทุกคนอา Cha เย็นจะเรียกมันว่าไอ้เด็กก็แล้วกันเนาะเฮ้ยมันมีแมงมุมตัวนี้อยู่ด้วยหรอ ปกติ Cha เย็นไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นแต่ Genesis Part หนึ่งนะทุกคน โอเค เดี๋ยว Cha เย็นเนี่ยจะไปจับไอ้เจ้าตัวนี้กัน แต่รู้สึกว่ามันดูวิ่งเร็วมากๆเลยนะทุกคน ดูดิ เฮ้ยมันแบบมันกระโดดได้ด้วยนะ อันดับแรกคือเราก็ต้องเคลียร์ตัวที่มันแบบ โอ้ย นี่ เราต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะทุกคน โอ้ย มันอาจจะแหลกนิดนึง โอ้ย โอเค ไปไหนแล้ววะ โอเค ลงมาข้างล่างแล้วนะทุกคน เหมือนจะตอนนี้เนี่ยวิ่งไปตบชาวบ้านเขาอยู่ เอ้ย เหมือนจะมีสองตัวเลย มีเวลสิบหกแล้วก็มีเวลสามสิบห้า อืม เอาไงดี งั้น Cha เย็นลงตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปจับเนี่ย Cha เย็นรู้สึกว่าเราก็ต้องเคลียร์อีกหลายตัวเลยนะ เหมือนมันจะมีอีกหลายตัวเลยที่ต้องเคลียร์ ดูดิ ว้า โอ้ย เยอะมาก
Oh no!
เอาแล้วไง นี่ <laughs> การที่เราจะยิงไอ้ตัวนี้ได้เนี่ย เราก็ต้องวิ่งไปยิงไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแบบมี Rush Bear Trap นะทุกคน มันก็จะทำให้เราเนี่ยแบบยิงมันง่ายขึ้น โอ้ย เอาอีกแล้ว ชึบชึบนี่ นี่ Cha เย็นก็จะสู้อย่างนี้เลยนะทุกคน เออ เอ๊ะ ไปไหนแล้ว ไหนอ่ะอุ้ย อยู่นี่ นี่ ตอนนี้เนี่ย เหมือนไอ้เจ้าตัวนี้จะสลบแล้วทุกคน มัน มันก็จะหนี อืม เอ๊ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จับยากอย่างที่คิดนะทุกคน โอ้โห มาแรงมาก ต่อยได้ไหมเนี่ย ต่อย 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 เอ้า ไปไหน ไปไหน โอเค เอ้า มีตัวเหรอ ตัวไหนอีกอะไอตัวนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมันจะมีสองตัวนะทุกคน เอ๊ะ เหมือน โอเค Cha เย็น เอ้า อ๋อ Cha เย็นกดรัดแบแท็บไว้ โอเค ไม่เป็นไร เอ้า ไปไหนแล้วอะ นี่นี่นี่ เข้าได้ปะ เอ้ย เหมือนมันจะงับไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวขอดูซิ เฮ้ย รัดแบแท็บ เอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย โดนรัชแบแท็บ Cha เย็นไปดิ อืม อยู่นิ่งๆ เป็นเด็กดีนะไอ้หนู ตี โห เหมือน Cha เย็นจะได้สองตัวเลย เอ้า หายไปแล้ว เอ้า เอ้า ไอตัวนี้ก็วนอยู่นั่นแหละ หยุดก่อน หยุดก่อน โอเค นี่ อุ้ย Cha เย็นได้มาสองตัวเลยทุกคน โอ้ แต่ว่าเราไม่มีเนื้อน่องอะ เรามีแต่เนื้อ โอ้ แค่เนื้อแบบนี้ก็กินแล้วเหรอ อุ้ย ตื่นแล้วทุกคน นี่ เอาตัวนี้อีกตัวนึง นี่ Cha เย็นก็เตรียมอ่านไว้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่กินเนื้อ วิธีการจับเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะทุกคน และแถมแบบเวลาวิ่งบนพื้นนะจะวิ่งเร็วมาก ไหนๆ Cha เย็นก็จับมาได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปพูดถึงประโยชน์กันเลยดีกว่าเนาะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์อะไร ท่าแรกนะทุกคนก็จะเป็นท่ากัด ซึ่งท่ากัดเนี่ยก็จะ ประมาณนี้ แล้วมันไม่กัดเลยอะ <laughs> อ่า มันมี มันมี มันมีช่วงกัดอยู่ แล้วแต่ว่าเราจะ control ยังไงนี่ อ่า อืม stamina หมดนะทุกคน <laughs> stamina หมดเราใช้คลิกขวาไม่ได้เนาะ เดี๋ยวรอ stamina มาก่อนละกัน กด spacebar เนี่ยจะเป็นการพุ่งนะทุกคน เราสามารถที่จะพุ่งได้ถึงสามครั้งมั้ง เดี๋ยวลองดูก่อน เอาสตา <laughs> stamina Cha เย็นหมด เดี๋ยว Cha เย็นขอพัก stamina แป๊บนึง ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย Cha เย็นแนะนำให้อัพ stamina เยอะๆนะทุกคน เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันต้องใช้ stamina เยอะมาก กระโดดทีนึงเนี่ยก็ใช้ stamina ครั้งแรกเนี่ยหนึ่งร้อย ครั้งที่สองก็จะเป็นสองร้อยนะ ครั้งที่สามก็สามร้อย ก็จะแบบ เพิ่มเพิ่มไปทีละหนึ่งร้อย สอง เอ้ย เหมือนไอ้เจ้าตัวนี้มัน อ๋อ มันกระโดดได้สามครั้งจริงๆด้วยนะทุกคน สูงสุดของการกระโดดเนี่ยคือสามครั้ง แต่ Cha เย็นคิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้ดูจะไม่มีอะไรกินนะทุกคน ถ้าจะหิวเป็นพิเศษ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคลิกขวากัน คลิกขวาทำอะไรได้ อ๋อ คลิกขวาค้างไว้ ถ้าอยู่ข้างล่างก็จะแบบ จะทำให้ไดโนเสาร์แข็ง อุ้ย เอ้ย เอ้ย ทุกคน เฮ้ย เท่อะ เฮ้ย ทำให้ไดโนเสาร์แข็งได้ แต่ว่าใช้ stamina เยอะเหมือนกันนะทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย คือการโจมตีระยะประชิดเนี่ยมันจะไม่ค่อยแรงแต่แต่ว่า ไอ้เจ้าตัวนี้มันออกแนวแบบเป็นพวก support มากกว่านะทุกคนเป็นสายสนับสนุน แบบว่า มันสามารถที่จะ แช่แข็งศัตรูได้นะมันมันเอาไว้สร้างความรำคาญมากกว่านะทุกคนเป็นแบบพวกตัว stun ตัวซีซีอะไรเงี้ย Cha เย็นชอบไอ้เจ้าตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราอยู่ที่สูงแล้วเราตกลงมาเนี่ยมันจะไม่เจ็บนะทุกคน เอ้า เอ้าโดนกับดักตัวเอง อะไรวะเนี่ย แล้ว Cha เย็นกับดักไว้ไหนเนี่ย โดนกับดักตัวเองเฉยเลย โอเค อันตรายนะเราเนี่ย แล้วไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเดินบนบกใช่ไหมทุกคน มันจะวิ่งเร็วมาก และทุกคนดู Cha เย็นกด shift นะ ถ้ากด shift แล้วก็วิ่งไปเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ถ้ากด shift แล้วก็วิ่งไปเนี่ย จะเร็วมากเลยนะทุกคนดูดิ ดูดิ คือแบบแทบจะวิ่งตามกะลิมิมัสได้อยู่แล้วนะ เออ ทุกคนจำได้ไหมเวลาจะจับกะลิมิมัสมันก็จะชอบวิ่งหนีนะ เอ้ย นี่ Cha เย็นเจอแหล่งเนื้อแล้ว ระหว่างที่ Cha เย็นบอกปุ่มไป Cha เย็นก็บอกถึงประโยชน์ไปนะ เออ เดี๋ยวจะมีประโยชน์บางอย่างเนี่ยที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึงแต่ Cha เย็นจะเอามาบอกอีกทีนึง ทุกคน แล้วก็ Cha เย็นชอบท่านี้มากเลยนะทุกคนก็คือการกด spacebar ให้มันกระโดดขึ้นใช่ไหม แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อเป็นการตีธรรมดานะทุกคน มันจะพุ่งไปไกลมากๆ นี่ Cha เย็นทำให้ดู นี่แล้วก็คลิกตีธรรมดา นี่คลิกซ้ายนะทุกคน แต่ถ้า stamina หมดนี่ก็ <laughs> นะ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคือเวลาทำแบบนี้นะทุกคนมันจะทำการโจมตีด้วย ทุกครั้งที่เดินบนอวกาศแล้วก็โจมตีเนี่ยจะเสีย stamina ถึง สี่สิบห้า stamina นะทุกคน นี้มันสามารถพุ่งโจมตีได้เลย เอ้ยเดี๋ยว Cha เย็นกัดไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนรู้สึกว่าอยากกินเนื้อ อยากกินเนื้อน่อง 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 เนื้อน่อง เนื้อน่อง นี่ Cha เย็นก็เจอกับ Shadow Mane นะทุกคน Cha เย็นเคยจับ Shadow Mane อยู่ครั้งหนึ่ง อุ้ย รีบขึ้นก่อน นี่ Shadow Mane เหรอครับ โดนแข่งไปดิ เอาเอาเอา stamina หมด เอ้า Cha เย็นต้องล่วง เอ้าโดนไอ้นี่ กัดอีก โอ้ย ดูวุ่นวายในชีวิต เอ้ย Shadow Mane หายไปแล้วทุกคน Cha เย็นวิ่งหนีกัน ปื๊ด ป๊าบ โอ้โห นอกจากจะเอาไว้สู้แล้วเนี่ย ยังเอาไว้หนีอีก โอเคนะทุกคนและอย่างสุดท้ายที่ Cha เย็นจะเอามาบอกเนี่ยทุกคนจำได้ไหมว่ามันจะมีการกระโดดถึงสามครั้ง แล้วเวลาเรากดตีธรรมดาเนี่ยการกระโดดเนี่ยก็ยังคงนับว่าเป็นหนึ่งนะทุกคนอ่ะเดี๋ยว Cha เย็นจะทำให้ดู นี่ อันนี้ Cha เย็นกดหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้ว Cha เย็นก็กดตีธรรมดาแล้วก็กดกระโดดเนี่ยมันจะกระโดดสูงสุดได้แค่สองครั้ง นั่นหมายความว่าการกระโดดสามครั้งเนี่ยนับรวมถึงการโจมตีธรรมดาด้วย แล้วถ้าสมมุติว่าเรากระโดดไปแล้วเราก็ตีอย่างนี้ กระโดดแล้วก็ตี ไม่ได้แล้วทุกคนเหมือนจะตีได้แค่ครั้งเดียวด้วย เอาล่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างกับการจับไอ้เจ้าตัวนี้ Cha เย็นว่ามันก็สนุกเลยนะทุกคนเป็นตัวที่แบบ Cha เย็นเพิ่งจับครั้งแรกเนาะก็แบบยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้มาก แต่บอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแน่นอน เอาไว้เป็นสาย support สร้างความรำคาญให้ฝั่งตรงข้ามได้ หรือเอาไปแช่แข็งเพื่อนตัวเองก็ได้นะทุกคน <laughs> Cha เย็นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้เราเจอกันคลิปหน้า ช่วงนี้เนี่ย Cha เย็นจะอัดคลิปในวันอาทิตย์นะทุกคน เพราะว่า ก็มีงานมีอะไรเข้ามาเนาะก็เลยทำให้ยุ่งๆ ส่วนมากเนี่ยก็จะอัดวันศุกร์ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าแบบ Cha เย็นเหนื่อยนะทุกคนก็เลยขอเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์แทนแล้วกันเนาะ
Okay.
ก่อนที่ทุกคนจะไปฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ Cha เย็นด้วย โอเค งั้น Cha เย็นขอจบคลิปนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย